สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับผมไดเกิลฮันเตอร์นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้องเกษตรกรจะเป็นข่าวสารอะไรนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับผมในช่องไดเกิลฮันเตอร์ด้วยนะครับ ที่มาของข่าวนี้นะครับจากสยามรัฐออนไลน์ครับวันนี้ก็เป็นข่าวที่จะประกาศช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้นะครับ Fruit Board ครับผุดโครงการเกษตรกรแฮปปี้เชิญชวนคนไทยร่วมช่วยกันซื้อผลไม้ไทยครับในตลาดออนไลน์เพื่อช่วยเหลือชาวสวนที่ประสบปัญหาราคามังคุดเงาะลำไยตกต่ำจากวิกฤตโควิด -19 จากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ครับส่งผลให้ผลไม้ไทยในฤดูกาลผลิตปีนี้ครับโดยเฉพาะมังคุดและเงาะนะครับในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดที่มีผลผลิตออกมาพร้อมกันประสบปัญหาอย่างมากทั้งในเรื่องราคาที่ตกต่ำกว่าทุกปีโดยมังคุดนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 20-35 บาทต่อกิโลกรัมเงาะราคาที่ 30-35 บาทต่อกิโลกรัมนอกจากนี้ครับยังมีปัญหาด้านการขนส่งเนื่องจากบางพื้นที่ได้การจัดการขนส่งนะครับเป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงสีแดงเข้มสูงสุดทำให้รถขนส่งเอกชนครับที่เคยรับจ้างเหมือนทุกปีไม่ยอมไปส่งผลไม้ในพื้นที่ดังกล่าวเพราะกลัวถูกกักตัว 14 วัน ขณะที่ล้งนะครับเคยรับซื้อผลไม้ ตลาดขนาดใหญ่นะครับก็ต้องปิดตัวกระทันหันจากสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดทำให้ไม่สามารถรับซื้อผลไม้นะครับไปจำหน่ายได้ส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็เป็นช่วงที่ลำไยเริ่มมีผลผลิตออกมาเช่นกันครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพะเยาขณะนี้ก็มีประสบปัญหาในทำนองเดียวกันกับภาคใต้ครับคือไม่มีตลาดรองรับในการซื้อสินค้าและระบบขนส่งติดขัด สำหรับโครงการเกษตรกรแฮปปี้ครับเป็นการกระตุ้นการซื้อการขายและการส่งเสริมการบริโภคผลไม้ภายในประเทศให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับด้วยการนำผลไม้ในฤดูกาลผลิตปีนี้ครับคือมังคุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเงาะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและลำไยจากจังหวัดพะเยา จากเกษตรกรมาจำหน่ายบนแพลตฟอร์มของไปรษณีย์ไทยครับทาง Facebook Thailand Postmart นะครับหรือแม้กระทั่งทางเว็บไซต์ Thailand Postmart เองควบคู่กับการให้ความรู้แก่เกษตรกรที่ชาวสวนตัวจริงครับและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ในพื้นที่เรียนรู้การขายผลไม้ในรูปแบบการขายออนไลน์ครับซึ่งจะช่วยเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมากขึ้นขณะที่เกษตรกรชาวสวนต่างๆมีความตื่นตัวกับการค้าในรูปแบบออนไลน์นะครับเหมือนกับที่เราเรียกว่า Pre-order นั่นเองครับพี่น้องครับ ซึ่งช่องทางแบบนี้นะครับยังเป็นการช่วยเหลือและต่อลมหายใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย และเป็นการช่วยเหลือในการยามยากนะครับในยามที่วิกฤตโควิด -19 คุกคามชีวิตพี่น้องชาวไทยครับเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ผู้บริโภคท่านใดนะครับที่สนใจจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถ ติดต่อนะครับผลไม้เกรดพรีเมียมในการช่วยเหลืออุดหนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับ สามารถสแกน QR Code โครงการดังกล่าวได้เลยนะครับ และผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ในการซื้อขายต่างๆ พี่น้องสามารถกดเข้าไปดูแล้วก็กดสั่งซื้อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยกันในยามวิกฤตแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็ช่วยอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรให้มีช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตให้มากขึ้น ผมไดเกอร์ฮันเตอร์ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหา หวังว่าเราจะฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 นี้นะครับ อย่างไปด้วยกันอย่างมีความสุข อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับผมในช่องไดเกอร์ฮันเตอร์นะครับเราจะหาข่าวสารดีๆข่าวสารใหม่ๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ